สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ บทเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์เรื่องเซตนะครับในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับคลิปวิดีโอนี้มาถึงคลิปวิดีโอที่ 3 แล้วนะครับ ในเรื่องของเอกภพสัมพัทธ์นะครับหรือ relative universe นะครับโอเคเรามาดูความหมายของมันกันนะครับ เอกภพสัมพัทธ์นะครับหมายถึงขอบเขตของสิ่งที่พิจารณาของแต่ละเซตนะครับ โอเคมันก็คือขอบเขตของแต่ละเซตนะครับโดยที่มันจะอยู่ในรูปแบบของเซตของจำนวนต่างๆนะครับ เอกภพสัมพัทธ์ที่พบบ่อยนะครับอย่างเช่น 1 ก็คือจำนวนนับนะครับจำนวนนับก็คือเป็นจำนวน 1 2 3 ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ 4 5 6 7 8 นะครับแล้วก็ z เป็นจำนวนเต็ม นะครับจำนวนเต็มก็ 0 1 2 3 -1 -2 -3 นะครับมีทั้งบวกลบ 0 นะครับ z ตรงนี้อาจจะใช้เป็นตัว i นะครับบางทีเขาก็ใช้ตัว i นะครับ ต่อไปอันดับที่3นะครับก็คือ จำนวนตรรกยะนะครับแล้วก็อตรรกยะก็จะมี แดดข้างบนนี้นะครับ หรือว่าจะเรียกว่า prime หรือ complement ก็ได้ครับ q complement ต่อไปครับ r ก็คือจำนวนจริงนะครับ ตรงนี้เป็นตัวอย่างบางส่วน นะครับซึ่งไอ้ตรงจำนวนเต็มเนี่ยครับ z หรือ i เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นจำนวนเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างก่อนครับว่า จำนวน เหล่านี้นะครับเซตเหล่านี้ มันมี โครงสร้างอย่างไรนะครับ อันบนเลยนะครับ universe ที่ใหญ่ที่สุดของเราที่เรียนกันอยู่ก็คือจำนวนจริง นะครับ ใช้ตัว R ใหญ่นะครับจำนวนจริง ทีนี้ จำนวนจริงเนี่ยสามารถแยกออกเป็น2ทาง นะครับได้แก่ จำนวนตรรกยะ นะครับตรรกยะใช้ตัว Q นะครับแล้วก็อตรรกยะ ใช้ตัว Q แล้วก็ขีดข้างบนนี้นะครับ Q complement โอเคนะครับตัวอย่างของ Q complement เช่น ค่า pi นะครับค่า e หรือจะเป็น ทศนิยมไม่ซ้ำนะครับ 3.1567208 1 จุดๆนะครับทศนิยมไม่ซ้ำไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุด หรือที่เราคุ้นเคยกันดีๆนะครับก็คือ root 2 root 3นะครับ กรณที่3ของ5อะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวที่ติด root ทั้งหลาย ทีนี้กลับมาทางฝั่งของตรรกยะครับ ตรรกยะเนี่ยก็จะ แบ่งออกเป็นอีก2ทางนะครับ2ทางได้แก่ 1 จำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็ม เนี่ยเราก็จะใช้ตัว i หรือ z ก็ได้นะครับ i หรือ z ก็ได้ อีกฝั่งหนึ่งก็คือจำนวนไม่เต็มจำนวนไม่เต็มก็คืออะไรครับทศนิยม ซ้ำนะครับ ทศนิยมซ้ำ อะไรอีกครับเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เศษส่วนอย่างต่ำ ทีนี้ ทางฝั่งจำนวนเต็มเนี่ยครับเราสามารถ แตกออกได้อีกเป็น3ทางนะครับ แตกออกเป็นอีก3ทางได้แก่จำนวนเต็ม ลบจำนวนเต็ม0จำนวนเต็มบวกนะครับ จำนวนเต็มลบก็คือ i ลบหรือ z ลบก็ได้ เต็ม0ก็ i 0 z 0นะครับ i บวกนะครับจำนวนเต็มบวกก็ i บวก z บวกหรือ n นะครับซึ่ง n ก็คือ จำนวนนับนะครับ จำนวนเต็มบวกกับจำนวนนับก็คืออันเดียวกัน นะครับจำนวนนับอันเดียวกัน จำนวนเต็มลบเป็นเซตของอะไรบ้างก็คือ -1 -2 -3 ไปเรื่อยๆนะครับ i 0ก็คือ เซตที่มีสมาชิกเป็น0ตัวเดียวแค่นั้นเอง นะครับส่วน i บวกหรือจำนวนนับก็คือ1 2 3ไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุด นะครับ ตรงนี้เราก็จะต้องจำพวก ชื่อเซตต่างๆให้ได้นะครับนักเรียน จำนวนจริง r จำนวนตรรกยะ q อตรรกยะ q complement นะครับแล้วก็มี จำนวนเต็มนะครับใช้เป็น i หรือ z ก็ได้นะครับจำนวนเต็มลบก็ i ลบจำนวนเต็ม0 i 0จำนวนเต็มบวกก็ i บวกหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจำนวนนับนั่นเองนะครับ จำให้ได้นะครับโอเคเมื่อเราจำได้แล้วนะครับเราก็จะ ไปกันที่ตัวอย่างกันนะครับ ในบางครั้งเนี่ยเพื่อความสะดวกนะครับจะระบุเอกภพสัมพัทธ์ลงในการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไข นะครับเราจะเขียนเอกภพสัมพัทธ์ลงในเซตแบบบอกเงื่อนไขนี่ครับ ในส่วนนี้ เราก็จะอ่านเป็น x เป็นสมาชิกของเซต n นะครับหมายถึงว่า x เป็นจำนวนนับนะครับเมื่อก่อนเราอาจจะเห็นเซตที่มันมีเป็นข้อความนะครับเช่น a เท่ากับ x โดยที่ x เป็นจำนวนนับ นะครับ แบบเนี้ย นะครับ ซึ่งการเขียนภาษาไทยเนี่ยมันอาจจะสื่อสารได้ไม่เข้าใจกันเป็นแบบสากลนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้สัญลักษณ์จึง เป็นสิ่งที่ค่อนข้างดีและก็เขียนสั้นด้วยนะครับ เป็นจำนวนนับมาดูเงื่อนไขต่อไปนะฮะก็คือ x น้อยกว่า 5 เพราะฉะนั้นก็ต้องเขียนต่อไปว่า เป็นจำนวนนับที่น้อยกว่า 5 นะครับ ด้านบนเป็นการเขียนแบบ นะครับที่น้อยกว่า 5 ด้านบนเป็นการเขียน แบบที่ใช้ข้อความใช้คำภาษาไทยนะครับ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นการเขียนแบบ ที่ใช้สัญลักษณ์ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมี ข้อดีแตกต่างกันนะครับ ใช้ในวาระโอกาสที่แตกต่างกัน โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นการใช้สัญลักษณ์ของ เซตต่างๆนะครับจำนวนนับ บอกเอกภพสัมผัสอย่างเงี้ยครับ ทีนี้เราลองมาแปลงเซต A เป็น แบบแจกแจงสมาชิกครับ จำนวนนับที่น้อยกว่า 5 ก็ได้แก่ 1 2 3 4 นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเซต B ครับ ลองมาแปลงกัน x เป็นจำนวนเต็มนะครับเนี่ย ซึ่ง x กำลังสองเท่ากับ 4 นะครับ เราก็แก้สมการครับ อันนี้มันง่ายก็เราก็รู้อยู่แล้วครับว่าคำตอบของสมการก็คือ 2 กับลบ2นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้เป็นจำนวนเต็มทั้งคู่ เขียนไปเลย ต่อไปครับเซต C x อยู่ใน n แปลว่า x เป็นจำนวนนับนะครับ x เป็นจำนวนนับ ซึ่งเงื่อนไขเดิมตรงกับข้อเซต B นะครับ แต่ทีนี้เราจะต้องเลือกเฉพาะที่เป็นจำนวนนับ นั่นก็คือ 2 เท่านั้นนะครับ ไม่เอาลบ2โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเงื่อนไขเนี่ยเหมือนกัน นะครับ x กำลังสองเท่ากับ 4 เหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือ ตัวขอบเขตหรือ universe นะครับ เป็น z กับเป็น n เพราะฉะนั้นเซตที่ได้เนี่ยก็จะแตกต่างกัน ตัวข้างบนเป็นลบ2 2 ตัวข้างล่างเป็น 2 เฉยๆ นะครับ ตรงนี้ก็มีความแตกต่างกันนะครับ โอเค เราไปดูตัวอย่างถัดไปเลยครับ ตัวอย่างที่1นะครับ ให้เซต A มาเป็นเซตแบบบอกเงื่อนไข จงเขียนเซต A แบบแจกแจงสมาชิก นะครับโอเค เรามาดูทีละท่อนกันนะครับ x อยู่ใน z บวกก็คือเป็นจำนวนเต็มบวก นะครับ เป็นจำนวนเต็มบวก ซึ่งอยู่ระหว่าง 2 ถึง 6 นะครับ เพราะฉะนั้น a จะเท่ากับ 3 4 5 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับไปต่อครับ ต่อไปเซต B นะครับ x อยู่ใน z ก็คือจำนวนเต็มให้สมการนี้มานะครับ เราก็ต้องหาค่า x มาแก้สมการกันนะครับ 2x ลบ1เท่ากับ5นะครับย้าย1ไปบวกนะครับก็จะเป็น6นะครับ x เท่ากับ3นะครับได้ x เท่ากับ3ทีนี้มาเช็คว่า3เนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มไหมก็ใช่ครับ เพราะฉะนั้น b จึงเท่ากับ เซตของ3นะครับ คำตอบก็คือเซต b เท่ากับเซตของ3โอเคนะครับข้อที่2ผ่านไปครับไปตัวอย่างที่3ครับ ดูทีละท่อนครับ x เป็นจำนวนนับ นะครับเป็นจำนวนนับซึ่งอยู่ระหว่าง1ถึง9และ x หารด้วย3ลงตัวนะครับตัวที่3หารลงตัวก็จะมี3 6 9อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ3 6 9 12แต่ทีนี้ต้องอยู่ระหว่าง1ถึง9เพราะฉะนั้น c ก็จะเป็น3และ6นะครับ9ไม่เอาเพราะว่าต้องน้อยกว่า9นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบเท่านี้ โอเคไหมครับตัวอย่างที่3ผ่านนะครับตรงนี้ ไปที่ตัวอย่างที่4ครับ จงเขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิก4ข้อย่อยนี้นะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เงื่อนไขเนี่ยมันเหมือนกัน x น้อยกว่า5 x น้อยกว่า5 x น้อยกว่า5นะครับทั้ง4ข้อเลยแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือ นี่ครับ x อยู่ใน i ก็คือเป็นจำนวนเต็มอันนี้ i บวกอันนี้ i ลบอันนี้เป็นจำนวนนับ นะครับทีนี้เราลอง ทำให้เป็นแบบแจกแจงสมาชิกก่อนทีละข้อครับข้อ1 x น้อยกว่า5นะครับและเป็นจำนวนเต็มไล่ลงมาเลยครับ4 3 2 1น้อยกว่า5เป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มหมายความว่าจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเต็มลบเต็ม0เอาทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นน้อยลงไปจาก1ก็ต้องเป็น0เอาด้วย น้อยลงไปอีกก็ลบ1ลบ2น้อยลงไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นเซตนี้กลายเป็นเซตอนันต์นะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับต่อไป ข้อ2เป็น i บวก นะครับก็คือจำนวนเต็มบวก เอาเฉพาะจำนวนเต็มบวกก็จะมี4 3 2 1เท่านั้น นะครับ ต่อไป i ลบ ก็จะเป็นลบ1ลบ2ลบ3จุดจุดจุด นะครับน้อยลงไปเรื่อยๆ ต่อไปครับ x อยู่ใน n ก็คือเป็นจำนวนนับการที่มันเป็นจำนวนนับมันก็เท่ากันกับจำนวนเต็มบวก นะครับข้อ2กับข้อ4จึงหน้าตาเหมือนกัน4 3 2 1นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับจากตัวอย่างที่4นี้เราก็จะเห็นว่า นะครับเงื่อนไขเหมือนกันคือ x น้อยกว่า5แต่ว่าถ้าขอบเขตหรือ universe แตกต่างกัน หน้าตาของเซตก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ โอเคครับไปที่ตัวอย่างที่ 5 ครับ
โอเคครับไปที่ตัวอย่างที่5ครับ
คล้ายๆกับ 4
ตัวอย่างที่4 กับตัวอย่างที่ 4
นะครับแต่เปลี่ยนสมการแล้วเนาะกลายเป็น
ครับแต่เปลี่ยนสมการแล้วเนาะกลายเป็น
x กำลัง 2เท่ากับ
x กำลัง2เท่ากับ
36นะครับเหมือนกันหมดเลย
36 นะครับเหมือนกันหมดเลย
นะครับเนี่ยเหมือนกันหมดเลย
เนี่ยเหมือนกันหมดเลย
ทีนี้มาแก้สมการนะครับ
ทีนี้ มาแก้สมการ
แก้ก็ง่ายๆนะครับอะไรที่กำลัง 2 แล้วได้ 36 นะครับอันนี้คิดในใจได้เลย
แก้ก็ง่ายๆนะครับอะไรที่กำลัง 2แล้วได้ 36นะครับอันนี้คิดในใจได้เลย
นะครับก็คือ6นะครับ 6 6 36 แต่คำตอบก็ต้องมี 2 ตัวนะครับ
นะครับก็คือ 6 6 6 36 แต่คำตอบก็ต้องมี 2ตัวนะครับ
เป็นลบ6 กับ
เป็นลบ6กับ
6นะครับเพราะว่าลบ6 กำลัง2 ก็ได้
นะครับเพราะว่าลบ6 กำลัง2 ก็ได้
36 เหมือนกัน
36เหมือนกัน
อยู่ใน i ก็เอาทั้งลบทั้งบวก
อยู่ใน i ก็เอาทั้งลบทั้งบวก
ต่อไปครับอยู่ใน i บวกก็เอาแค่ตัวบวกก็คือ
ต่อไปครับอยู่ใน i บวกก็เอาแค่ ตัวบวกก็คือ
6 ต่อไป i ลบก็เอาแค่ตัวลบ
6 ต่อไป i ลบก็เอาแค่ตัวลบลบ
ลบ 6นะครับต่อไปจำนวนจริงจำนวนจริงเป็นเซตที่ใหญ่ที่สุด
6นะครับต่อไป จำนวนจริงจำนวนจริงเป็นเซตที่ใหญ่ที่สุด
นะครับใหญ่ที่สุดในจักรวาล
นะครับใหญ่ที่สุดในจักรวาล
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
นะครับเอาหมดเลยลบ6และ6นะครับต่างก็เป็นจำนวนจริง
ก็เป็นจำนวนจริง
ต่อไปครับเซต n
นะครับ
นะครับก็จะเหมือนกับข้อ2นะครับเพราะว่าเป็น i บวกเหมือนกัน นะครับ ก็จะตอบดังนี้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับไปที่ตัวอย่างถัดไปครับ ตัวอย่างที่6จงเขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิกนะครับข้อ1ย่อย ข้อนี้นะครับให้มาเป็น i นะครับ x อยู่ใน i ก็คือ x เป็นจำนวนเต็ม นะครับ ให้สมการมา x บวก1คูณกับ x ลบ1เท่ากับ0ให้มาแบบนี้ถือว่าโอเคใจดีนะครับแยกตัวประกอบมาให้แล้วแปลว่าหน้าที่ของเราก็คือหาค่า x ได้โดยง่ายนะครับ เราก็จะได้ x บวก1เท่ากับ0หรือ x ลบ2เท่ากับ0นะครับจับแต่ละวงเล็บเนี่ย มาเท่ากับ0นะครับตามหลักการแก้สมการปกติเลยนะครับ ย้ายข้างครับ x ลบ1นะครับ x เท่ากับลบ1แล้วก็ x เท่ากับ2นะครับเพราะฉะนั้น คำตอบของสมการมี2ตัวคือ x เท่ากับลบ1และ x เท่ากับ2นะครับ x เท่ากับลบ1 2ทีนี้เรามาเช็คว่าทั้ง2ตัวนี้เป็นจำนวนเต็มไหมจากขอบเขตที่เขากำหนดให้ ก็ตอบว่าเป็นจำนวนเต็มนะครับดังนั้น เซตนี้จึง ต้องตอบว่าลบ1 2นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นการแก้สมการ ส่วน concept ก็ concept เดิมนะครับ หาค่า x แล้วก็มาดูขอบเขต โอเค ไปต่อครับ ข้อที่2นะครับ ข้อที่2 x อยู่ใน i บวกนะครับ ก็จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นมาหาค่า x ครับ หาอย่างรวดเร็วเลยครับ x เท่ากับ 3 กับลบ2 เพราะฉะนั้น ตัวที่เราต้องการนะครับ ก็คือ3นะครับ ลบ2ตัดทิ้งไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอบว่าเซตของ3นะครับ โอเคนะครับ เอาเฉพาะจำนวนเต็มบวกนะครับ เพราะมันเป็น i บวก โอเค ไปต่อครับ ข้อ3อย่างรวดเร็ว ทีนี้นะครับ เจอสมการนี้นะครับ x อยู่ใน i ก็คือเป็นจำนวนเต็ม เอาจำนวนเต็มทั้งหมดเลยนะครับ แก้สมการกันนะครับ ตัวแรกได้ x เท่ากับ0นะครับ แล้วก็ลบ3แล้วก็ลบ5นะครับ ไฮไลท์เพื่อให้เห็นว่ามันมาจากไหนนะครับ สีเขียวมาจากตรงนี้ สีเหลืองกลายเป็นตัวนี้นะครับ สีชมพูเป็นตัวนี้นะครับ ได้คำตอบนะครับ3ตัวนะครับ ซึ่ง3ตัวนี้ก็เป็นจำนวนเต็มหมด ก็เอามาเขียนครับ0ลบ3ลบ5นะครับ0ลบ3ลบ5ได้แบบนี้เลยครับ ต่อไปตัวอย่างที่4กันเลยครับ x อยู่ใน i เอาจำนวนเต็มบวก เอาจำนวนเต็มทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องมีบวก บวกทั้งบวกลบ0เลยนะครับ ต่อไปครับ แก้สมการกัน ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จับเท่ากับ0ครับ 2x ลบ6เท่ากับ0หรือ x บวก1เท่ากับ0นะครับ ย้ายลบ6ไปเป็น 2x เท่ากับ6 x จึงเท่ากับ3นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น x เท่ากับลบ1เราก็จะได้คำตอบ2ตัวนะครับ ได้แก่3นะครับ มาจากอันนี้ แล้วก็ลบ1มาจากอันนี้นะครับ ทีนี้เรามาเช็คว่ามันเป็นจำนวนเต็มทั้งคู่ไหมนะครับ ก็ตอบเป็นจำนวนเต็มทั้งคู่ก็เขียนมาให้หมดเลยครับ ลบ3 1 3ลบ1นะครับ ขออภัย โอเคครับ ได้แบบนี้เลยนะ ต่อไปตัวอย่างที่5ครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากครับเหมือนเดิม เจอ x เฉยๆก็ x เท่ากับ0ตัวนี้ก็จะเป็น x เท่ากับ อะไรครับตั้งสมการหน่อยก็ได้ หรือ 3x ลบ1เท่ากับ0ย้าย1ไปนะครับ 3x เท่ากับ1 x เท่ากับ1ส่วน3นะครับ x อยู่ใน i เป็นจำนวนเต็มนะครับเพราะฉะนั้น0ใช้ได้แต่ว่า1ส่วน3ใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น เราตอบว่าเซตนี้มีสมาชิกเป็น0แค่ตัวเดียวนะครับ เป็น0แค่ตัวเดียวเท่านั้น นะ โอเคนะครับตรงนี้ ไปต่อครับ ข้อที่6อันนี้เริ่มไม่ใจดีแล้วนะครับก็คือเราจะต้องแยกตัวประกอบเองหรือหาคำตอบของสมการเอง นะครับแก้สมการก็จะมีหลากหลายวิธีคือแยกตัวประกอบหาผลต่างกำลังสองหรือจะหากำลังสองสมบูรณ์หรือจะแทนสูตรนะครับลองเลือกวิธีดูหรือจะสุ่มค่านะครับ แล้วแต่เลยนะครับเพื่อหาค่า x ออกมา มาดูกันครับข้อนี้ x อยู่ใน r แปลว่าเอา x ทุกตัวนะครับ ที่เป็นคำตอบของสมการ โอเคครับหาอะไรที่คูณกันได้6นะครับแล้วก็บวกกันได้ลบ5นั่นก็คือ x ลบ2กับ x ลบ3นั่นเองนะครับเท่ากับ0ดังนั้น x จึงเท่ากับ2กับ3นะครับซึ่ง2กับ3เป็นจำนวนจริงทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นตอบว่า2 3นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ไปต่อครับ ข้อนี้ก็แยกตัวประกอบเหมือนกันครับ x บวก1ลอกลงมานะครับแยกตัวประกอบตรงนี้อะไรคูณกันได้ลบ5บวกกันได้4นะครับก็คือ x ลบ1กับ x บวก5นั่นเองนะครับเท่ากับ0ครับแยกตัวประกอบได้แบบนี้เลย ดังนั้นจึงได้ x เท่ากับลบ1 1ลบ5นะครับ ทีนี้เราเอาแค่ i ลบนะครับก็คือจำนวนเต็มลบเพราะฉะนั้นเอาลบ1กับลบ5เท่านั้นนะครับ ก็ตอบเลยครับตอบว่าเซตนี้คือลบ1ลบ5นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ ไม่ยากเท่าไหร่เลยเนาะนะครับไปอีกตัวอย่างหนึ่งครับตัวอย่างที่8ข้อนี้ก็แยกตัวประกอบเหมือนเดิมครับต้องรื้อฟื้นความรู้ในระดับม.ต้นนะครับเรื่องแยกตัวประกอบมาคิดกันครับว่าจะแยกได้เป็นอะไรมันจะต้องได้2วงเล็บชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับ เท่ากับ0นะครับลองมาคิดกันครับ ตัวหน้ามัน2 1 2นะครับตัวหลังมันมี2คู่คือ1 6หรือ2 3นะครับเลือก2 3ก่อนแล้วกัน คูณกันนะครับแล้วรวมกันให้ได้พจน์กลางคือเลข7นะครับ โอเคครับ 2 2 4 นะครับ1คูณ3เป็น3นะครับ บวกกันก็ได้7พอดีดังนั้นที่เราจับคู่นี้ถูกแล้วนะครับ2คู่กับ2นะครับไกลกับไกล นะครับแล้วก็ใกล้ x กับ3อย่างนี้นะครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นแก้สมการอย่างรวดเร็วครับเราก็จะได้ x เท่ากับลบ3ส่วน2กับลบ2นะครับ เอาเฉพาะ i ก็เอาแค่ลบ2นะครับ ตอบลบ2นะครับเซตของลบ2โอเคนะครับตรงนี้ ไปตัวอย่างที่9ครับ แก้สมการยากหน่อยแต่ว่าคอนเซปต์ก็เหมือนเดิมครับ x อยู่ใน i ครับเล็งไว้ก่อน ต่อไปไปแยกตัวประกอบกันครับหรือจะใช้วิธีไหนก็ได้ในการแยกนะครับ ในการแก้สมการนะครับ พอแยกเสร็จแล้วนะครับมันจะได้ 2x ลบ3นะครับ 2x ลบ3กำลัง2เท่ากับ0เมื่อมันเป็นกำลัง2นะครับก็มีคำตอบเดียว นะครับ x จึงเท่ากับ3ส่วน2นะครับซึ่ง ตัวนี้ไม่ใช่จำนวนเต็ม นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ เซตว่างนะครับ เขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ ในคลิปนี้จะไม่ได้สอนวิธีการแยกตัวประกอบนะครับแล้วก็วิธีการแก้สมการก็ไม่ได้ละเอียดมากนะครับนักเรียนจะต้องไปทบทวนด้วยตัวเองนะครับจากคลิปวิดีโอต่างๆซึ่งเป็นเรื่องของ การ แยกตัวประกอบนะครับแล้วก็การแก้สมการนะครับด้วยวิธีที่หลากหลายต่างๆนานาเนี่ยนะครับเป็นพื้นฐานความรู้ใช้ไปตลอดการเรียนในระดับชั้นม.ปลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีพื้นฐานอยู่แล้วเนาะ ฝากนักเรียนที่ยังไม่คล่องเนี่ยก็ไปทบทวนมานะครับสำหรับวิดีโอนี้เป็นเรื่องเอกภพสัมพัทธ์ก็ น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันในเรื่องถัดไปคือสับเซตนะครับในวิดีโอถัดไปเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ